แบรนด์ mami จับกระแสคู่จิ้นสุดฮอตพูห์พาเวลขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์คู่ใหม่ล่าสุดผลักดันยอดขายปี 2024 แบรนด์ mami ภายใต้คอนเซปต์ Beauty from Earth to You สร้างปรากฏการณ์ความฟิน ดึงสองนักแสดงนำคู่จิ้นสุดฮอตพูห์กฤติน และพาเวลนเรศ จาก Pit Babe The Series ร่วมเปิดตัวพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ใหม่ mami Perfect Protect Serum เซรั่มสุด perfect เพื่อผิวสวยสมบูรณ์แบบ และ mami Sun Blue Day Cream ปกป้องผิวคุณจากรังสี UVA UVB และแสงสีฟ้าทุกชนิด ในงาน mami Perfect Love with PoohPavel เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 ณ โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์สุรวงศ์พร้อมเชิญแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชน รวมไปถึงแฟนคลับผู้โชคดี 100 ท่าน ร่วมสัมผัสประสบการณ์ความฟินกับ mami X PoohPavel Grand Opening and Press Conference Perfect Love with PoohPavel กิจกรรมสุดพิเศษที่มอบให้กับแฟนคลับผู้โชคดีตลอด 3 ชั่วโมงเต็มค่ะ ซึ่งภายในงานก็เรียกเสียงกรี๊ดสนั่นโดยมีผู้โชคดี 100 ท่าน ที่ได้ร่วมสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษกับกิจกรรมสนุกๆ ที่มีให้ได้ฟินกันตลอดงาน และสัมผัสกับความผิวหน้าใส ของสองนักแสดงขวัญใจคู่จิ้นชาวไทย พูห์พาเวลพรีเซนเตอร์คู่ล่าสุดของแบรนด์ mami ที่เรียกได้ว่าเสิร์ฟความสุขความสนุกให้กับผู้โชคดีที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมกันแบบเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวค่ะ
ก็วันนี้เป็น ฤกษ์ยามงามดีเปิดตัว <laughs> อย่างเป็นทางการค่ะพรีเซนเตอร์ของมามีคู่ใหม่นะคะ ก็สำหรับคุณพาเวลก็จะเป็นตัวกันแดด Sun Blue Day Cream SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ แล้วก็ของคุณภูก็จะเป็นตัว Perfect Portrait Serum ค่ะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่จากแบรนด์มามิเลย
การร่วมงานกับน้องๆเป็นยังไงบ้างคะคุณแพททำไมถึงแบบ
นี้เจอกันครั้งที่สองเนาะครั้งแรก
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองครับ
เราเจอกันตอนที่ไป shooting กันก็ทั้งสองท่านน่ารักมากค่ะแล้วก็
โอ้ขอบคุณครับ
<laughs>
แบบทำเพราะวันนั้นที่ไป shooting กันเราเจอกันตั้งแต่เช้าเลยทั้งสองท่านก็แบบ
อ่า
professional มากๆแบบดูว่าง่วงแต่ว่าดูว่าง่วงแต่ว่าเขาก็แบบ
ดูออกเลย
<laughs> ก็แบบทำเต็มที่ก็รู้สึกว่าประทับใจค่ะใช่
ทำไมถึงเป็นน้องสองคนนี้คะ
ก็ครั้งแรกเลยที่เจอเขาก็ได้มีโอกาสไปร่วมงาน EP 1
อ่า
ก็เลยไป เห็นใช่ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะสองคนนี้แบบหน้าตาน่ารักดูดีมาก
First Premiere
แล้วก็มีกระแสตอบรับค่อนข้างดีค่ะ เพราะเห็นเขาสองคนอะติดเทรนด์ทวิตเตอร์บ่อยมาก แล้วก็เลยแบบน่าจะมานะคู่นี้ แล้วก็พอได้เจออะค่ะ ก็รู้สึกว่า มีความตั้งใจทำงานและตัวเขาทั้งสองท่านนะคะก็มีความเหมาะสมที่แบบเหมาะกับสกินแคร์มากๆเพราะว่าดูสะอาดดู clean แล้วก็ดูเป็นคนที่แบบดูแลตัวเองได้ดีก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะกับผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ
กลุ่มเป้าหมายค่ะกลุ่มเป้าหมาย
กลุ่มเป้าหมายค่ะ
เป้าหมายก็อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เลยแล้วก็อยากจะลองขยายกลุ่มเป้าหมายดูด้วยให้เข้าถึงลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นอย่างตัวเซรั่มอะค่ะเราก่อนหน้านี้เราจะมีแยกเป็นสูตรๆเนาะ3สูตร4สูตรแล้วก็อย่างพอเป็นตัวใหม่อะค่ะเราก็จะรวบรวมผลิต คุณสมบัติหลายๆอย่างเข้ามาไว้ในขวดเดียวให้รู้สึกว่าใช้ได้รวดเร็วและได้ง่ายยิ่งขึ้นก็อยากจะ กลุ่มเป้าหมายก็อยากจะให้เป็นกลุ่มลูกค้าที่รู้สึกว่า ดูแลตัวเองได้อย่างครบครันอาจจะเป็นวัยทำงานที่ช่วงนี้อาจจะต้องใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบอย่างนี้แล้วก็อย่างครีมกันแดดค่ะเป็นสิ่งที่เราต้องใช้อยู่แล้วแล้วก็เราก็ใส่บำรุงเข้าไปด้วยก็กลุ่มเป้าหมายก็อยากให้เขาเป็นกลุ่มทำงานนักศึกษาหรือแม้แต่น้องๆที่อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลตัวเองเท่าไหร่มีข้อจำกัดในด้านเวลาก็อยากจะโฟกัสกลุ่มนี้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
น้องๆล่ะคะในฐานะพรีเซนเตอร์คู่ล่าสุดรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ อย่างแรกเลยก็รู้สึกยินดีมากๆที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ mami นะครับ เพราะว่าเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกของพวกเราด้วย เป็นงานที่ยิ่งใหญ่
โอ้เรียกได้ว่างานยิ่งใหญ่ครั้งแรก
<laughs> วันแรก
<laughs> ตื่นเต้นมาก
เรายังพูดกันอยู่เลยว่าเราโชคดีมากๆที่ได้ร่วมงานกับ คุณแพตตี้นะครับ แล้วก็เราเหมือนเป็นงานชิ้นใหญ่มากๆที่เราแบบได้รับโอกาสแล้วเป็นงานคู่
โอ้วันก่อนวันจะถ่ายนี่แทบจะนอนไม่หลับ
<laughs> ใช่ยังแชทคุยกันอยู่เลยว่าเฮ้ยเราต้องทำยังไง เพราะว่านี่ก็ไม่เคย
<laughs> ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ใช่แล้วนั่นแหละรู้สึกยินดีมากๆ แล้วก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่ทุกวันอยู่แล้ว มันเป็นอะไรที่สามารถใช้ได้ไลฟ์สไตล์ tie-in ได้ตลอดครับ
ก็ของภูก็โอ้ของภูอย่างที่บอกก็คือตื่นเต้นแบบสุดๆ เพราะว่าเป็นแบบงานใหญ่ครั้งแรก แล้วก็ ยินดีมากๆที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ mami ครับ เป็นตัวเซรั่มก็อุ๊ยทดลองมาแล้วก็สุดยอดครับ เรียกได้ว่าผิว เต่งตึง ชุ่มชื้น ฉ่ำแน่นอน
กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะคุณแพตตี้
ก็หลังจากที่ได้เราประกาศลงในช่องทางโซเชียลก่อนเนาะก็มีแฟนๆของทั้งสองท่านนะคะก็มีการ support แล้วก็ engagement ดีมากแล้วก็มีแบบ interaction กับทางแบรนด์เยอะมากรู้สึกดีใจที่แบบเราเลือกถูกคู่แล้วเนาะเพราะว่าแฟนๆของทั้งสองท่านน่ารักมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นอกจากกิจกรรมในวันเปิดตัววันนี้แล้วจะมีกิจกรรมอะไรกับน้องๆอีกบ้างคะทางของแบรนด์
จะมีกิจกรรม line up ตลอดทั้งปีเลย
อ่า
โอ้โห
โอเค
แน่นอนได้
ว้าว
ให้แฟนๆได้สนุกตลอดทั้งปี
ครับ
กับมามีและพูห์พาเวลเลยค่ะ
ครับ
ฝากนิดนึงนะคะสามารถจับจองหาซื้อสินค้าได้ทางไหนยังไงบ้างเอ่ย
ก็สามารถสั่งซื้อสินค้านะคะได้ที่หน้าร้านของเรานะคะเรามี3สาขาที่ Center Point of Siam Square นะคะแล้วก็ที่พระราม9แล้วก็ Central Westgate นะคะแล้วก็ช่องทางออนไลน์ช่องทางค่ะ Shopee Lazada Line Shopping แล้วก็เว็บไซต์ mamiscos.com ค่ะ